ไปกันต่อที่ผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยค่ะเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณศูนย์พักพิงชั่วคราวสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน100ถุงยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีนายปิยะปิดนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบุรีรัมย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่26ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะในการนี้พลเอกศิวะภารมรทัตค่ะกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยผู้แทนพระองค์ได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้อพยพในศูนย์พักพิงเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ในศูนย์พักพิงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์และศูนย์พักพิงศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมีศูนย์พักพิงจุดอพยพจำนวน116แห่งมีผู้ได้รับผลกระทบประสบภัยจำนวน 74,919 คนค่ะ
ค่ะ
แยกเป็นพักพิงอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 53,052 คนค่ะแล้วก็พักพิงนอกจังหวัดบุรีรัมย์ 21,867 คนค่ะปัจจุบันนะคะมีศูนย์พักพิงจุดอพยพเนี่ย48 แห่งยอดผู้อพยพทั้งสิ้น 16,320 คนค่ะแยกเป็นพักพิงอยู่ในศูนย์อพยพจำนวน 4,893 คนค่ะอยู่บ้านญาติ 11,392 คนและอื่นๆอีก 35 คนค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจำนวน 5 ฉบับค่ะในพื้นที่ 3 อำเภอ 17 ตำบล 229 หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดอำเภอละหานทรายและอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 รายค่ะบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวน 4 หลังสัตว์เลี้ยงตาย 2 ตัวค่ะ
ค่ะ